กว่าความฝันจะเป็นจริง ต้องมานะบักบั่น เปิด 6 คนดังจากเด็กบ้านนอกเข้ากรุง สานฝันจนรวยเป็นเศรษฐี โด่งดังมีชื่อเสียงระดับประเทศ จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 6 ต้นหอมศกุนตลา มีชีวิตวัยเด็กที่ยากลำบาก พ่อแม่แยกทางกัน ส่วนเธอนั้นหนีออกจากบ้าน มาทำงานเป็นสาวนั่งดริ้ง หาเงินเลี้ยงตัวเองครับ พร้อมกับความฝันแน่วแน่ว่าจะต้องเข้าวงการบันเทิงให้ได้ แต่ด้วยความที่เธอนั้นไม่ใช่สาวสวยพิมพ์นิยม จึงอาศัยตามน้องชายไปแคสติ้งอยู่บ่อยๆ จนได้รับบทเป็นแม่ค้าปากตลาด และเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น ปัจจุบันนั้นเธอสวยและรวยมากครับ ไม่ง้อผู้ชาย สร้างบ้านหลังละ 50 ล้านอยู่เองจ้า อันดับที่ 5 ใบเตยสุธีวัน ลูกทุ่ง100 ล้านวิว จากเด็กใต้ผู้มีความฝัน เดินสายประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ผ่านเวทีมามาก กว่าจะได้เข้ามาเป็นนักร้องฝึกหัดในค่าย RS ทำให้เธอนั้นต้องย้ายมาเรียนที่กรุงเทพ และใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง ฝึกฝนร้องเพลงอย่างหนัก จนมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง และมียอดวิวสูงลิ่ว กลายเป็นนักร้องคิวทอง มีค่าตัวแพงเวอร์ ออกรถหรูคันละ 10 ล้าน มาขับเล่นได้ชิวๆครับ อันดับที่ 4 กระแตอาร์สยาม ลูกทุ่งสาวสายแดนซ์ ฐานะทางบ้านไม่ดีครับ จึงต้องอาศัยความพยายามมากเป็น 2 เท่าตัว โดยเธอนั้นผ่านเวทีประกวดมานับไม่ถ้วน กว่าจะได้เข้าสู่วงการบันเทิงไม่ง่ายเลยครับ แต่เธอก็พิสูจน์ตัวเองจนประสบความสำเร็จ ได้เป็นศิลปินแถวหน้า และเป็นนักมวยหญิงที่มีชื่อระดับสากล เปลี่ยนชีวิตครอบครัวให้สุขสบาย มีบ้านมากถึง 5 หลังเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 3 หญิงลีศรีจุมพล นักร้องหมอลำซิ่ง จากเด็กบ้านนอกพ่อแม่ทำนา มีความฝันอันยิ่งใหญ่ อยากเป็นนักร้อง แต่ด้วยความจนครับ เธอจึงต้องเข้ามาทำงานในเมืองกรุง เป็นสาวโรงงานในตอนกลางวัน และรับจ้างร้องเพลงกลางคืน โชคดีที่มีคนเห็นแวว ชักชวนเธอไปทดสอบเสียงกับค่ายแกรมมี่โกลด์และได้ร่วมงานกัน ทำให้เธอนั้นโด่งดังเปรี้ยงปร้างครับ มีผลงานเพลงรัวๆ และมีธุรกิจรีสอร์ทเป็นของตัวเองครับ อันดับที่ 2 แอนทองประสม เจ้าหญิงประดับวงการ เคยมีชีวิตวัยเด็กที่ทุกข์ยากครับ ถึงขั้นมีรองเท้าแตะเพียงคู่เดียว ต้องสลับกันใส่กับยาย แอนต้องรับจ้างทำงานสารพัด ทั้งล้างจานเดินขายพวงมาลัย แต่ด้วยความใฝ่ดี ขยัน เพื่อนบ้านของคุณแม่แอน ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าจึงแนะนำให้เธอเข้าสู่วงการบันเทิง กลายเป็นนางเอกเบอร์ต้น ได้ทำงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง อีกทั้งยังเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ด้วยนะครับ อันดับที่ 1 ยุ้ยจีรนันท์มีชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เข้ามาเมืองกรุง รับจ้างสอยผ้าหาเลี้ยงปากท้อง ไม่เคยจับเงินก้อนมาก่อนในชีวิต จนประกวดดัชชี่และได้เงินรางวัลมา ถือเป็นจุดเปลี่ยนนำพาเธอเข้าสู่วงการบันเทิง กลายเป็นนางเอกตัวท็อป ปัจจุบันนั้นเธอมีอาชีพเสริมเป็นแม่ค้าไลฟ์สดขายของครับ ขายดีมาก ไลฟ์ครั้งหนึ่ง โกยเงินเข้ากระเป๋ากว่า 3 ล้านบาทเลยนะครับ